สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ยายการพามาเก็บแตงตำลึงนะคะตำลึงรู้แตงสวนนี้ยายการเก็บไปแล้วเกือบ ยี่สิบห้า มีดแล้วนะคะ ตอนนี้ยายการก็จะมาเก็บแตงตำลึง ซึ่งจะเป็นแตงออกยอดใหม่ค่ะ ส่วนฝนก็ตก ฝนโดนฝนมาสองครั้ง แตงก็จะออกยอดออกดอกต่อ ก็ทำให้ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นมานะคะเพื่อนๆ ก็คือยายการจะเก็บแตงสวนนี้แล้วก็จะเอาไปขายที่ตลาดนะคะ เพราะว่ายายการไม่ได้ส่งแล้ว แตงสวนนี้ของยายการก็จบที่ ก็ได้ราคาอยู่ที่ร้อยกว่านะคะ ถุงหนึ่งก็ถือว่าดีสำหรับเกษตรกรอย่างยายการค่ะ ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมา นิดนึง ส่วนวันนี้ก็พามาเก็บแตงตำลึง แล้วเราก็จะไปทำขายนะคะ ใส่ถุงขายที่ตลาดกันค่ะ ยายการก็จะไปนั่งขายบรรจุเป็นถุงถุงละยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็จะเอาไปขายที่ตลาด ซึ่งบ้านยายการสวนยายการเนี่ย ไปถึงตลาดก็จะประมาณสามกิโล ยายการก็จะไปขาย ยายการไม่ได้ฉีดยานะคะ ที่เป็นเชื้อรานั่นคือเชื้อราที่มาใบของเขาเกิดจาก เกิดจากต้นของเขาอ่ะอายุเยอะ เพราะน้องจะได้ประมาณเกือบสองเดือนแล้วค่ะ สองเดือนกว่าๆแล้วนะคะ ตอนนี้ยายการก็ยังเก็บขายได้เรื่อยๆ ลูกใหม่ก็ออกมา ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะสำหรับ การปลูกแตงกวา ใช้ในในในครอบครัวนะคะยายการก็จะปลูกเองขายเองค่ะ ส่วนใหญ่ก็ก็คือส่งส่งรถ ส่งเข้าตัวเมืองโคราชเสร็จยายการก็ หลังจากที่แตงออกน้อยยายการก็จะเอามาบรรจุถุงขายถุงละยี่สิบบาท ซึ่งปลอดสารนะคะทุกคนเพราะว่า ยายการทำ ทำเองค่ะขอบ